สิพรหมวิหารภาวนามตตาใหญ่เอวัมเมสุตังเอกังสมยังพักข่าวสาวัติยังวิหารติเชตาวเนอนนาถินทิตาสาอารามิตาตระโคภควาภพาิกุออมันเตสิพิกบวตติพันธันเตติเตพิกุอพักวโตปัจจโสสุพภควา เอตัโวจะเมตายาพิกาเวเจโตวิมุตติยาอาศิวิตายาภิตายาภิโมฬิกตายาญานีกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสมารถายาเอกาทัสสานิสังสาปะติกังขตากาตาเมเอกาทัสสสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชติ นัปาปะกังสุปินังปัาสตินามนุษานังปโยโหนติอามนุสานังปิโยโฮนตีเทวตารคันตินาสาคีวาปิสังวาสัตทังวากาตา ติตวตักิตัสมาที่ญตีมุขวันโลวิปสีทท อาสัมมุlahหกลังเกโรที่อตริอาpa วิฉันโตพรมหามโลกูปคหตเมตายพิเขาเวเจตวิมุติยาอาเสวิตยภาวิิตยะ फाङ्ली कताय यानि कताय वाथु कताय अनुठितार परिचिताय सुसमरथाय इमे एकाथसा निसंसा पतिकंखा आथि अनुठिसो भरनामे ताचेतो विमुति आथि ओठिसो भरनामे ताचेतो विमुति आथि ठिसा फरना में चेतो तो विमूर्ति कति हा कारे अनुठिसो फरना में ताचे तो विमूर्ति कति हा कारे उठिसो फरना में ताे तो कति हा थिशा ปัญจะหาการิหีอนุทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตหการิหีอุทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหาการิหีทิสาภารณนาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหีปัญจะห้าการิหีอนุทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวราอภิญาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาอเวราอภิญาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุตตาอเวราอภิญาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุคละอเวราอภิญาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอัตตา ภาวะปริยาปันนาอเวราอภยาปชาอณีคาสุขีอัตตานังบริหารันตุบริหารันตุติอิเมหิปัญจหาการิหิอนุทิโสภรณะเมตตาเจโตวิมุตติกัตเมหิสัตหาการิหิโอทิโสภรณะเมตตาเจโตวิมุตติสัพพา อิทิโยอเวราอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสาเพปุริสาอเวราอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสาเพอาริยา อเวราอภยาปชาอานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพอณาริยาอเวราอภยาปชาอานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพทเทวาอเวราอภพยาปชาอานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพมนุสาอเวราอภพยาปชาอานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพวินิปาติกาเวราภิญญาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตูติอิเมหิสัตตะกาเรหิโอทิโสภรนาเมตตาเจโตวิมุตติกาตเมหิทัสสะกาเรหิทิสาะภรนาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุราธิมายาติสายญาสตาเวราภยาปชานีฆาสุขีอัตานังบริหารันตุสัพเพปัจิมายาติสายญาสตาเวราภยาปชานีฆาสุขีอัตานังบริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายาสัตตาอเวราอัพยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังบริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาสัตตาอเวราอัพยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังบริหารันตุสัพเพปุรัติมายาอนุทิสายาสัตตาอเวราอัพยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังบริหารันตุสัพเพปัชมายัอนุทิสายาสัตตาอเวราอัพยาปช อานิค้าสุขีอัตตานงปริหารันตูสพเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอภยาปชาอานิค้าสุขีอัตตานงปริหารันตุสัเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอภยาปชาอานิค้าสุขีอัตตานงปริหารันตุสพเพเอตินายะทิสายะสัตตาอเวราอภิยาปชาอานิค้าสุขีอัตตานง ปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาสตาเวราอภัยยาประชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมาสัพเพปุรัติยาญาทิสายาปานาเวราพัยยาประชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัิมายาทิสายาปานาเวราภัยยาประชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ 在佩乌。 ตารายาทิสายาปานาอเวราอภิยาปชาอานิคาสุข <charger> <am> ีอัตตานางปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปานาอเวราอภิยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายาอนุทิสายาปานาอเวราอภิยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัติมายาอนุทิสายาปานาอเวราอภิยาปชาอานิคาสุขี อัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาอเวราอภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวราอภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปานาอเวราอภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสาย ยาปานาอเวราพยาปชาอานีคาสุขีอัตนานปริหารันตุ สัพเพปุรต e, ิมายาทิสายาภูตาเวราภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปชาชิมายาทิสายาภูตาอเวราภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาภูตาอเวราภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาภูตาอเวราภยาปชาอานิ ิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมหายานุทิสายาภูตาเวราอภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสพเพปจฉชมายานุทิสายาภูตาเวราอภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาอนุทิสายาพูตาเวราอภาญัชาอเนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ พักขนายะอนุทิสายะาูตาอเวราอภยาปชาอานีคาสุข so ีอ so so ัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะาูตาอเวราอภพยาปชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารรันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะาูตาอเวราอภยาปชาอานีคาสุขีอัตตานางปริหารรันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะบุคลาอเวราอภพยาปชา ชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสพเพปัชิมายติสายญาบุคลลาเวราอภพยาปัจชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายาบุคลาอเวราอภยาปชาอานีค่ะสุขีอัตตานังปริหาร,รันตูสัพเพทักขินายาทิสายยาบุคลาอเวราอภยาปชาอานีค่ะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมยายานนทิสัย บุคลาอเวราอภยาประชานิคาสุขีอัตตานังบริหารรันตุสพเพปัชิมาญอนุทิสายบุคลาอเวราอภยาประชานิคาสุขีอัตตานังบริหารันตุสพเพอุตรายอนุทิสายบุคลาอเวราอภยาประชานิคาสุขีอัตตานังบริหารันตูสพเพทักกินายอนุทิสายบุคลาอเวราอภยาประชานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพหิติมายาทิสายะบุคละเวราอภิยาปชาอานิค้าสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะบุคละเวราอภยาปชาอานิค้าสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาทิสายะอัตภาวปริยาปันาอเวราอภยาปชาอานิค้าสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัชิมายาทิสายาอัตภาวะปริยาปันาอเวราอภยาปชาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาทิสายาอัตภาวะปริยาปันาอเวราอภยาปชาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอัตภาวะปริยาปันาอเวราอภยาปชาอาน้คาสุขีอัตานังปริหารันตุ

อภัยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตถาวะปริยาปันนะเวราอภัยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอัตถาวะปริยาปันนะเวราอภัยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตถาวะปริยาปันนา อเวราภยาปชาอานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายะอัตตภาวิปริยาปันาอเวราภยาปชาอานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพสัพเพอุปริมายาทิสายะอัตตภาวปริยาปันาอเวราภิยาปชาอานิฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สพาปุรัติมายาทิสาญาติโยอเวราอภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานั่งบริหารันตุสัพพาปัชมายาทิสาญาติโยอเวราอภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานั่งบริหารันตุสัพพาอุตตรายาทิสาญาติโยอเวราอภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานั่งบริหารันตุ สัพทักขินายทิสายาเอธโยอเวราภยาปชาอานิคาสุขีอัตานังบริหารตุ สัพพะปุรัติมาญานุทิสัยญาติโยอเวราภยาปชาอณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปัจฉิมาญานุทิสัยญาติโยอเวราภยาปชาอณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุตตรายญอนุทิสัยญาติโยอเวราภยาปชาอณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาท้าขินายอนุทิสายเอทธิโยอเวราอภยาปชาอานีคาสุขีอัตตานังบริหารันตุสัพพาเหติมายาทิสายเอทธิโยอเวราอภยาปชาอานีคาสุขีอัตตานังบริหารันตุ สภาอุปปริมาญาทิสายาเอติโยอเวราอภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสภพปุรัติมาญาทิสายาปุริสาอเวราอภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจจิมาญาิสายาปุริสาเวราอภิญญาปชาอินิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายญทิสายาปุริสาเวราอภิญญาปชาอินิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายติสายะปุริสาเวราภยาปชาอีคาสุขีอาตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุริสาเวราภยาปชาอนีคาสุขีอาตานังปริหารันตุสัพเพปัชฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราภยาปชาอนีคาสุขีอาตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาอนุท <intake ilo> ิสายาผูร euh ิสาอเวราอภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิงายาอนุทิสายาผูริสาอเวราอภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาบุคลาปุริสาอเวราอภยาปชาอานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอปปาตริมายะทิสายะปุริสาอเวราอภยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะอริยาอเวราอภยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัชิมายทิสายะอริยา อเวระอภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายยทิสายะอริยาอเวระอภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะอริยาอเวระอภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพพปุรัตถิมายาอนุทิสายาอริยาเวราภยาปชาอนีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัชิมายาอนุทิสายาอริยาเวราภยาปชาอนีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาอริยาเวราภยาปชาอนีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอริยาเวรยา ปชานีคสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิชายาอริยาเวราภิยาปัชานี่ค่ะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิชายาอริยาเวราภิยาปัชานี่ค่ะสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพพปุรัตถิมายาทิสายาอนาริยาอวิราอภยาปัจฉานิค้าสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอนาริยาอวิราอภยาปัจฉานิค้าสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพพอุตรายาทิสายาอนิ อนาริยาอเวราอภยาปัชฌาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทัขินายทิสายะอนาริยาอเวราอภยาปัชฌาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมาญานุทิสายญอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌานีคาสุขีอัตตานังบริหารันตุสัพเพปัจฉิมาญานุทิสายญอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌานีคาสุขีอัตตานังบริหารันตุสัพเพอุตรายญอนุทิสายญาอะไร อนริยาอเวราอภยาปชาอนีค้าสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาอนริยาอเวราอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาอนริยาอเวราอภยาปชาอนีค้าสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริ มายาทิซายะอนาลิยาอวีระอพยาปัจชาอันนี้ค่ะสุขีอัตตาเนืองปริหารันตุสัพเพปุรัติมายาทิซายะเทวาอเวระอพยาปัจชาอันนี้ค่ะสุขีอัตตาเนืองปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิซายะเทวาอเวระอพยาปัจชาอันนี้ค่ะสุขีอัตตาเนืองปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิซายะเทวา อเวราอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานึ่งปิหารันตุสาเพนทักขินายทิสายะเทวาอเวราอภยาปชาอนีคา สุขีอัตตานงปาริหารันตุสัพเพปุรัติมายาอนุทิสายเทวาอเวราอพยาปชาอานิคาสุขีอัตตานงปาริหารันตุส,สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายเทวาอเวราอพยาปชาอานิคาสุขีอัตตานงปาริหารันตุ สัพเพอุตตรายาอนุทิสายาเทวาอเวราอภยาปชาอนีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาเทวาอเวราอภยาปชาอนีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายเทวาอเวราอภยาปชาอนีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพพีอุปริมายาติสาญาเทวาอเวราอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังบริหารันตุสัพพีปุปรถิมายาติสาญามนุสาอเวราอภยาปชาอนิค้าสุขีอัตตานังบริหารันตุสัพพีปัจฉิมายาติสาญามนุสาเวราอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังบริหารันตุ สัพเทอุตรายาทิสายามนุสาเวรากยาปช,ชาอินิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเทคาขินายาทิสายามนุสาเวรากยาปช,ชาอินิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะมนุสาอเวระอภยาปชาอานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัชิมายะอนุทิสายะมนุสาอเวระอภยาปชาอานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะมนุสาอเวระอภยาปชาอานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพท ัขีนาญานุทิสายามนุสาอเวราอัพยาปัชาอานิคาสุขีอัตตานัปาริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายามนุสาอเวราอัพยาปัชาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายามนุสาอเวราอัพยาปัชาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุ सफे पुरा यथिशायानी पातिता अवैरा अभैया पचा अनेनीखा सुखी अत्ता अना पड़न सफे पचिमा यथिशायानीति अवैरा अभैया पचा अनेनीखा सुखी अत् अना पड़न สัพพพอุตรายาทิสายาวินิปติกาอเวราอภัยยาปชาอานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายาทิสายาวินิปาติกาอเวราอภัยยาปชาอานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันโต สัพพพปุรัติมายะอนุทิสายาวินิปาติกาอเวราอภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัชชิมายะอนุทิสายาวินิปาติกาอเวราอภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายาวินิปาติกาอเวราอภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาวินิปาติค้าเวราพยาปชาอนีคาสุขีอัตานังปริหารันตูสัพเพเหติมายาทิสายาวินิปาติค้าเวราพยาปชาอนีคาสุขีอัตานังปริหารันตูสัพเพอุปวิมายาทิสายาวินิปติค้าเวราพยาปชาอนีคาสุขีอัตานังปริหารันตูติ อเมหิตาสหการิหิติสาปนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพสังสัตตานังเปรนังวัชเชตวะอเปรนายะอุปคาตังวัชเชตวะอุนุปคาตานะ ตนะสันตาปังวัชิตตวะอาสันตาเปนะปริยาธานังวัชิตตวะอาปริยาธาเนนาวิหิสังวัชิตตวะอาวิหิสักยาสัพเพสตตาอาเวริโนหูตุมาวะเวริโนสุขิโนหูตุมาทุขิโนหุสุขิตตาหูตุมาทุขิตตา चेता ते चे तो सफा या पाथ परि युता में ते मुति ते विमूर्ति मेहता चाचे तो विमुति जाति मेहता चे तो विमुति मेहता ब्रह्म वि ระภาวนานิิตาสิบเก้าเทวตาอุยโยชนะาคาถาบทสูงเทวดาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาหุนตุสเพปปานิโนเอตาตตาเอตาตะาวตาจะอามเฮหิ สัมปตังปุญญาสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานาังททันตุสัทธายะศีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิราตาหุนตุขัดชันตุเทวตาคตา20บบทสัพเพ สัพเพพุทธาพลปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนระกขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนระกขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนระกขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจ จเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจตีเชนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาผลักปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจติเชนารักขัง พันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภะปัปตาปจเจกานนจะยังพลังอันต่างตานั้นจตเชนนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภะปัปตาปจเจกานนจะยังพลังอันตางตานั้นจตเชนนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะติเชนาลคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะติเชนารัังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะติเชนารัังพันธามิสัพพโส ท,ท้ทงอธิฐานททัสร้งนอธานด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสง์แห่งการบูชาพระนักตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเจริญทั้งทางลวกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดทษาชายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอังโมยอวยพรให้ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลรัะปิตาย,ยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญวัควครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริญจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุประการทูต บุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยทนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมจะสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญายาและเจริญด้วยจัตตุร,รพิษพรชัยทั้งสี่คืออายุวันนะสุขภาระเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านสาธุ